สวัสดีครับ ในวันนี้ประวัติศาสตร์ ป.3 จะพาผู้ชมย้อนกลับไปในดินแดนประเทศไทยเมื่อพันกว่าปีก่อน ก่อนที่จะมีกรุงสุโขทัย และก่อนที่ขอมจะสร้างปราสาทหินที่ยิ่งใหญ่ ในยุคที่ผู้คนยังเดินทางข้ามมหาสมุทรด้วยเรือสำเภา ณ ที่ราบลุ่มภาคกลางอันอุดมสมบูรณ์ มีอารยธรรมหนึ่งถือกำเนิดขึ้นอย่างเงียบๆแต่ยิ่งใหญ่ อารยธรรมนี้ไม่มีกำแพงเมืองจีน ไม่มีโคลอสเซียม แต่พวกเขามีธรรมจักรหินขนาดมหึมา มีพระพุทธรูปที่งดงามอย่างน่าประหลาด และมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า ผู้คนในยุคหลังขนานนามพวกเขาว่าทวารวดี เราจะพาทุกท่านไปไขรหัสของอารยธรรมที่ถูกลืมนี้กันครับ เราจะไม่ได้มาท่องจำปีพุทธศักราชกัน แต่เราจะไปสืบสวนกันว่า พวกเขาคือใคร มาจากไหน ทำไมพวกเขาถึงเลือกพระพุทธศาสนาเป็นลมหายใจ และที่สำคัญที่สุด พวกเขาทิ้งศิลปะอะไรไว้ให้เรา ศิลปะที่กำลังบอกเล่าเรื่องราวของพวกเขาอยู่ แม้เวลาจะผ่านไปกว่า 1,400 ปี เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้ว การเดินทางสู่ทวารวดีได้เริ่มขึ้นแล้วครับ ก่อนที่เราจะไปดูพระพุทธรูปสวยๆ หรือธรรมจักรใหญ่ๆ เนี่ยคำถามแรกที่ทุกคนสงสัย และเป็นคำถามที่จริงจังมากในวงวิชาการก็คือ ทวารวดีคือใคร และทวารวดีมีจริงหรือ เรื่องนี้ต้องเริ่มแบบนี้ครับ เราไม่เคยเจอจารึกไหนเลยที่คนยุคนั้นสลักไว้ว่า ฉันคือคนทวารวดี หรือนี่คืออาณาจักรทวารวดี อ้าว แล้วเรารู้จักชื่อนี้ได้ยังไง คำตอบก็คือ เรารู้จักพวกเขาจากคนนอกครับ